สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องน้านุ่นหวานเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูบรรยากาศการเตรียมบ่อก่อนเปิดตกปลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ดูบรรยากาศการเตรียมนะครับ ก่อนเปิดตกนะครับ กำลังทำป้ายอยู่นะครับ ตอนนี้ ร้านค้านะครับผม ทำอะไรครับ
ทำป้ายครับ
ทำป้ายเลยครับ นี่นะครับ จุดคัดกรองนะครับผม ล้างเจลใส่แมสก่อนนะครับ ก่อนเข้า เดี๋ยวเราจะไปทำการติดป้ายต่อนะครับผม เผื่อพี่ๆ น้าๆ แกมาครับ จะได้รู้ทางมาแล้วกัน ป้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศดีแน่นอนครับผม อันนี้ชื่ออะไรนะครับนี่ สวนฝรั่งยายเนียรยินดีต้อนรับ เดี๋ยวเราไปทำการติดป้ายลูกศรนะครับผม นี่เลย เดี๋ยวเราทำการติดป้ายเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงไปนะครับผม ตามลูกศรไปเลย สุดถนนคอนกรีตลงไปประมาณ 300 เมตร เจอแน่นอนครับผม สวนฝรั่งยายเนียรบ่อตกปลาเปิดใหม่ พรุ่งนี้ก็มีข้าวกล่องแจกนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูว่าแม่ทำอะไรนะครับ แกใส่ถุงปุ๋ยแล้วนะครับ ตอนนี้ ทำเป็นที่ทิ้งขยะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ กรุณาช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ อันนี้น้องสาวกับแม่ครับ น้องสาวก็เดินติดป้ายอยู่นะครับ แม่ก็ติดถุงขยะนะครับ โอ้ โชว์แล้วครับ
ยายเนียรจ้า
เซียนๆ เข้ามาเช็คปลาครับว่าปลามีจริงหรือเปล่าครับเนี่ย มาแล้วครับ
นานๆ เนี่ย
บริการ
นายมิมกี่โมงฮะ
ยังไม่มาเลยครับ
มานี่นาย
รุงรังมาติด
ก็กีทากีรุงรัง
รุงรังเป็นจ้ารุงรัง
ได้นากีโทโม
มีมาหลายทีมงานอยู่นะครับ
38 คันมั้ง
ยังได้ไอ้กีทอง
ไม่ ถ้าเต็มแล้วเราไม่ได้รับเพิ่มนะ คือเดี๋ยวมันจะเสีย
วันนี้แม่ครัวมาดูสถานที่จะทำกับข้าวให้ลูกค้านะคะ
นี่กี่เจ๊ไปใหญ่นักดอกเจ๊เหียนน่ะ ใหญ่ได้ลูกดก
นี่น้อง
อันนี้แม่ครัวครับ ดูแม่ครัว
เฮ้ยเต้น้อยน้อยแม่น่ะ
แม่ครัวว่าจะตั้งเตาตรงไหนครับ ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็อีกเจ้าครับ อันนี้มาไกลนะครับ อันนี้ต้องซื้อตั๋วมาเลย ซื้อตั๋วมาบ่เนี่ย
พูดเขมรไม่เป็น เป็นแต่สวยจ้า
อ๋อ <laughs> ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง
มาจากออมสิน
อ๋อ นี่แม่ครัวออมสินนะเนี่ย เดี๋ยวให้พี่ๆ เขามาเช็คความพร้อมก่อนนะครับ ทำการเช็คความพร้อมก่อนนะครับ พรุ่งนี้เปิดจริงครับผม ครับ ปิดอยู่ครับ แต่ยัง เอ้ย ปิดแล้ว ครับ ครับ จะทำการเขียนป้ายก่อนนะครับ
ใช่ไหม
ถึงอะไรบ้างครับคุณ
นี่เฮ้ย ปรับ อสม. เฮ้ย ปรับประธานគេហើយ តែគេយកគ្រឿងមកស្កែនហើយ
ถ่ายรูปเก็บ ถ่ายรูปเก็บ
มือมา បានมาตรฐานหน่อยវា
พ่อกำลังเตรียมไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการติดป้ายกันนะครับ ตามหมายเลขเลยนะครับ หนึ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็หมายเลข 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเลยครับ ไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้มันแน่นอนครับ
เลยตามันเรือบเสียนะ ประธานนี่ของแล้วคือตรงใต้ หลังบอลหัวจุ่มยกก็ตามมัน
ในเนี่ยตาม
ตึกแล้วก็ยินเนี่ย โหลนกระหอมงือตัวโมตัวโม
ในที่นุ้ยยาไปที่ไม่เป็น
สีเนื้อบ้านแต่ไม่อยากก็
อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
คนต้องพี่นอนอะไร
บรรยากาศมันแน่นอนครับ เจ้าของบ่อต้องมานอนเฝ้าบ่อแล้วครับตอนนี้
นอนก่อน จองพัดลมก่อน
ดูบรรยากาศรอบๆ ไปก่อนนะครับ ปิดคลิปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ รับรองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ